เลยนะคะ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Down to Earth Thailand อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พิมก็มีความภูมิใจและก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่จะมา ไม่ใช่เป็นคนสาธิตเองนะวันนี้ <laughs> เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญ ตัวจริง <laughs> ไม่ใช่ตัวพิมพ์ <laughs> ที่เขาทำเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ คือเขาเป็น mixologist ที่ทำงานอยู่โรงแรม 5 ดาว 6 ดาวนะคะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่เกาะยาวน้อยด้วยกันเราเคยทำงานด้วยกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งบนเกาะยาวน้อยที่ใหญ่ที่สุด <laughs> ทุกคนก็จะรู้นะคะคุณน้องคนนี้ก็จะเป็นคนที่อยู่ใน บาร์อันนึงที่โรงแรมนะคะ แล้วก็พี่ยังจำได้เลยมีวันหนึ่งที่เป็นวันที่ฝนตกนะคะ แล้วแขกที่มาพักที่โรงแรมอะค่ะเขาก็เป็นแขกที่แบบอยู่นานๆ3 สัปดาห์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็เดินแบบฝนตกมันบรรยากาศมันก็อึมครึมนะแล้วเขาก็เดินแบบ สลึมสลือไปที่บาร์แล้วเขาก็บอกว่า น้องคนเนี้ย ก็เขาเล่าให้พิมพ์ฟังว่า he just like a sunshine on a cloudy day ค่ะคือเขาเป็นคนที่แบบมี energy มากๆ มีพลังงานสูงมาก มีความแบบสนุกสนานเฮฮามาก แล้วก็เลยรู้สึกว่าน้องคนนี้เหมาะมากๆเลย แล้วพอเมื่อวันก่อนแบบทักไปบอกว่าน้องมาช่วยสาธิตวิธีการทำม็อกเทลง่ายๆ ให้คนเอาไปทำตามง่ายๆได้ไหมจากที่ทำจากคอมบูชาแล้วก็ apple cider เนี่ยเขาบอกว่าได้เลยพี่บอกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แล้วก็ สวัสดีค่ะ คุณ หลายๆคนเลยนะคะ คุณของขวัญนะคะ น้องวลัยพันธ์นะคะ โอเค ทีนี้จะบอกว่าเมื่อคืนที่พิมพ์เตรียมทำ Apple Cider ไว้ใช่ไหมคะ พิมพ์ก็จะมีเตรียมเอาไว้ทั้ง Apple Cider แล้วก็ Cranberry Cider นะคะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของการทำม็อกเทลนะคะ จะบอกว่าตอนเราทำไซเดอร์อะค่ะ หลายๆคนที่ดูพิมพ์เมื่อคืนนะคะ ก็จะรู้ว่าพิมพ์บอกว่าใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็ตุ๋นจนเนื้อมันนิ่มมันเปื่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำ Apple Cider เนี่ยจนเนื้อ Apple มันก็เปื่อยเลย พอทำ Cranberry Cider เนื้อ Cranberry Cider มันก็เปื่อยเลย แล้วก็เราก็กรองเอาแต่น้ำออกมา มันก็จะหอมหวานมาก คราวนี้ไอตัว ผลไม้ที่อยู่ในหม้อที่พิมพ์บอกใช้แอปเปิลเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วจะทิ้งก็ไม่ใช่พิมพ์ใจนะคะ <laughs> ดิฉันจะไม่เคยทิ้งของดีๆเช่นนั้นนะคะ นั่นเองเราก็เลยเอาผลไม้ที่เหลือจากการทำ Apple Cider แล้วก็ Cranberry Cider มาทำ fruit cake ค่ะแบบนี้นะคะ ก็พิมพ์ก็ถ่ายทำวิดีโอเอาไว้ เพราะว่า จะไลฟ์ไม่ได้เพราะมันมีหลายขั้นตอนนะคะ นี่ก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ แล้วก็วันหลังก็จะค่อยๆทำเป็นคลิปสั้นๆให้กับหลายๆคนนะคะ ก็จะบอกว่าการทำ Cranberry Cider หรือ Apple Cider เราไม่ต้องเสียดายว่าต้มผลไม้เยอะแล้วจะต้องทิ้งนะคะ เราสามารถเอามาแปรรูปเป็นเค้กอร่อยๆ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวพิมพ์ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะสวัสดีค่ะคุณวรัญญาคุณปุญญลักษณ์โอ้โหวันนี้ทุกคนแบบว่า รวดเร็วมากเลยแปลว่าอยากรู้สูตรลับใช่ไหมคะค่ะวันนี้ก็จะเห็นแบบผลไม้มากมายเดี๋ยวพิมพ์จะให้แขกพิเศษของพิมพ์ในวันนี้เป็นคนสาธิตเดี๋ยวพิมพ์จะยกไมค์ให้เขาเลยนะคะเพราะว่าพิมพ์เองก็จะหลบไปอีกที่หนึ่งแล้วเป็นคนคอยดูคอมเมนต์นะคะตอนเริ่มแรกที่น้องคนนี้ชื่อเราอบไว้ตั้งนานแล้วไม่บอกชื่อสักทีนะคะชื่อคุณโจนะคะเราก็จะเรียกน้องโจแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่น้องแล้วแหละแบบจริงๆคุณโจเนี่ยก็ทำงานโรงแรม5ดาว6ดาวมามากกว่า20ปีนะคะก็ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะโดยเฉพาะเขาอยู่โดยตรงเรื่องอาหารและเครื่องดื่มเขาจะรู้แบบมากกว่าพิมพ์หลายเท่าพิมพ์ก็แค่ไปครูพักลักจำนะคะแต่ว่าน้องโจเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ ตอนเริ่มวันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้น้องโจเนี่ยเขาเป็นคนสาธิตและอธิบายอะไรต่างๆแล้วก็ ทำให้เราดูแล้วตอนท้ายๆอาจจะมีการถามตอบพูดคุยกันนะคะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพิมจะขอเชิญคุณโจมาเลยค่ะเดี๋ยวจะขอยกคอมพิวเตอร์ออกไปข้างนอกนะคะ เข้ามาคุณโจ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณโจหล่อใช่ไหมคะ
ตัวจริงกับในรูปอาจารย์ไม่เหมือนกันนะครับผม
เขาจะ ให้โจหนีบไว้นะอันนี้จะเป็นไฮเทคแบบ down to earth นะคะก็จะเป็นไม้ไผ่
ได้ได้ได้ครับผมพี่พิมพ์ได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวจะขอคุณโจก็เราก็แนะนำตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้นะครับผม
ว่าโจก็จะเป็นคนมา สาธิตอะไรก็แล้วแต่นี่จะยกให้เรา
ได้เลยครับผมได้เลยครับตามสบายครับพี่พิมพ์
โอเค ค่ะเดี๋ยวถ้าต้องการน้ำแข็งเดี๋ยวพี่เทให้โอเคค่ะ
ได้เลยครับผม ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้า Down to the Earth นะครับก็พี่พิมพ์มาดีชวนมาเป็น guest นะครับให้ลองทำม็อกเทลดูก็จากประสบการณ์ผมก็ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่เก่งสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอทำได้ที่จะสอนให้ทุกคนได้รู้ว่าม็อกเทลคืออะไรแล้วก็สามารถที่จะ ทำ กับอะไรก็ได้อาทิเช่นวันนี้ของพี่พิมพ์มี product นะครับทุกคนคงรู้วิธีการทำหลายๆคนรู้แล้วนะครับถ้าเกิดยังไม่รู้เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็เราอาจจะพี่พิมพ์มันจะส่งลิงก์การทำไปให้เพราะแกมีวิดีโอการทำพวกคอมบูชานะครับแล้วก็ cider ไว้ให้แล้วนะครับแกจะมีวิธีสอนอยู่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะมาทำ ม็อกเทลทำจาก2ตัวนี้เลยครับซึ่งตัวแรกเดี๋ยวผมจะทำกับมะม่วงนะครับมะม่วงเลยนะครับมะม่วงสดๆเลยนะครับ แล้วก็จะใช้คู่กันกับตัวของ cider นะครับผมตัวนี้เป็น cider ไอ ตัวไหนชื่อไอตัวนี้เป็นตัวอะไรนะพี่พิมพ์
ตัวนี้เป็น Apple Cider ค่ะ
ของตัว flavor อะไรนะพี่ flavor
อันนี้จะเป็นnatural flavor จาก Apple ค่ะไม่โดยที่ยังไม่ได้ผ่านการหมัก
Apple ใช่ไหม อ๋อโอเค good then
ค่ะนี่เพิ่งทำไว้เมื่อคืนที่ว่าทำเตรียมไว้ให้น้องโจ
โอเค ได้ครับผมเป็นตัว
ค่ะ
มินิมอลของตัวของ
Apple Cider ใช่
cider apple cider ตัวนี้ก็โอเคเดี๋ยวลองมาทำดูกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมเคยทำกับที่ ทำงานครั้งหนึ่งละรสชาติใช้ได้ครับผมก็เลยมาเดี๋ยวให้มาทำที่นี่ดูเดี๋ยวทุกคนมาลองดูกันนะครับ
โอเค
โอเค ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะครับของวันนี้สำหรับตัวแรกก็คือผมใบมิ้นท์นะครับขาดไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครหาใบมิ้นท์ไม่ได้ก็ skip ได้นะครับผมอาจเป็นใบโหระพาอะไรอย่างอื่นก็ได้แต่ว่ารสชาติก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ถ้าหาได้แต่ว่าผมคิดว่าทุกบ้านคงหาได้แล้วครับที่นี่คือพี่พิมพ์แกปลูกเองนะครับหลังบ้านก็เป็นตัวเปปเปอร์มินต์นะครับ ถามว่ามิ้นท์ตัวอื่นใช้ได้ไหมสแนทั่วบ้านเราก็ใช้ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องเปปเปอร์มินต์ก็ได้ครับแต่รสชาติจะกลิ่นแค่รสชาติจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวกลิ่นแตกต่างกันนิดหน่อยครับ นะครับซึ่งอุปกรณ์นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าใครสามารถหา shaker แบบนี้ได้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าไม่มี shaker แก้วใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็น shaker นะครับ
มีคนสวัสดีค่ะคุณโจด้วย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมอาจจะเป็นคนที่พูดเร็วไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ายังไงทักมาได้ครับผมจะได้พูดช้าๆนะครับแล้วก็ใครอยากได้ recipe อะไรเดี๋ยวผมจะเขียนไว้พี่พิมพ์แล้วก็พี่พิมพ์ส่งไปให้นะครับ inbox มาหาพี่พิมพ์ได้เลยครับใครอยากได้ recipe สูตรนี้นะครับ
วันนี้คุณโจก็ตั้งชื่อค็อกเทลว่า Fizzy Cicha
ครับผมเป็นตัวระหว่าง mix กันระหว่างตัวไซชาตัวคอมบูชากับตัวของ cider ครับผมก็เลยเป็นไซชาไปเลยแล้วกันพอดีๆผมก็มาแบบฟ้าฉุกเฉินมานิดนึงครับไม่ได้คิดอะไรมากเลยมาแบบฉุกละหุกไม่ได้คิดอะไรมาเยอะเลยครับ
ปกติเวลาที่โรงแรมเรามีค็อกเทลทุกๆ special cocktail ทุกๆสัปดาห์นะคะ คุณโจก็จะเป็นคน create ชื่อแล้วก็ recipe ด้วยนะคะ ชื่อก็จะมาแบบ improvise มากค่ะ จะไม่ได้เตรียมเลยไว้ก่อน
ผมจะเป็นคนทำอะไรแบบนาทีสุดท้ายอะครับ
Fizzy Cicha ชื่อนี้เพิ่งคลอดเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ผมมาถึงได้ก็ไม่ถึงชั่วโมงนี้แหละครับก็เข้าชื่อกันมาก่อนเลยครับ นะครับก็โดยประมาณนะครับก็ใส่ใบมิ้นท์นะครับไปประมาณ 8-10 ใบนะครับ 8-10 ใบแล้วก็ผมจะเก็บยอดสวยๆไว้แต่งปากแก้วนะครับ สัก2ยอดโอเคหลังจากนั้นผมจะใช้มะม่วงนะครับมะม่วงหั่นเต๋านะครับสัก ผมใส่เป็น2ช้อนโต๊ะนะครับ
น้องแป้งมาดูด้วยบอกว่าพี่โจทำม็อกเทลอร่อย confirm ค่ะ น้องแป้ง
น้องแป้งเหรอน้องแป้งสบายดีไหมครับน้องแป้ง ไม่เจอกันนานเลยคิดถึงน้องแป้ง นะครับหลังจากนั้นนะครับ สากเลยครับนี่เลยครับพี่พิมพ์เอามาจากกลุ่ไหนไม่รู้เอาไหมผมใช้เมื่อกี้ผมก็เลยเอามาเคได้ครับผม ครับก็บดเลยครับ อันนี้ถ้าใครรู้จักโมจิโต้นะก็อันนั้นแหละครับ <laughs> เอามาดัดแปลงได้ครับผมอันนี้เอามาดัดแปลงได้ โอเค พอได้แล้วผมจะเอาตัวของนี่เลย พระเอกของงานนะครับก็คือ ไอ apple cider นะครับใส่ไปที่ประมาณ 35 ml ครับ 30 แล้วก็อีกนิดหน่อยครับผม เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ถ้า cider บ้านใครนะครับเปรี้ยวนะครับแนะนำเลยครับ honey ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า ใครที่เป็นเวแกนหรือว่าเป็นอะไรเงี้ย skip ได้ครับผมแต่ว่าอาจจะเปรี้ยวหน่อยนะครับ
ใช้ไซรัปแทนได้ไหมคะ
ไซรัปแทนได้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เป็น honey หรือว่าเป็นพวก honey หรือว่าเป็นน้ำตาลทรายแดงที่เป็นอย่างนั้นซะมากกว่าเพราะว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยมันคือเป็นการดีท็อกตัวเองอะครับพยายามใช้อะไรที่แบบ cleansing ตัวเองซะดีกว่าเป็นแบบ มันบริสุทธิ์อะฮะไม่ผ่านการฟอกขาวอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าครับแต่ผมขอแนะนำเป็น honey ดีกว่าครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับ ก็ใส่ประมาณสัก15 ml ก็ เพียงพอครับผม นะฮะหลังจากนั้นน้ำแข็ง 3-4 ก้อน ใส่ไปเลย นะครับอันนี้ผมใส่ไปสัก3ก้อนนะครับน้ำแข็ง3ก้อนใหญ่ ปุ๊บนะครับปิดฝา นะครับ เคาะนิดนึงนะครับจะให้มันฝาแน่นๆนะครับสำหรับคนที่แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่บ้านคุณไม่มี shaker ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย skip ได้นะครับเดี๋ยวผมอาจ skip ได้ก็แค่ใช้ไม้คนใช้ช้อนคนก็โอเคแล้วครับใช้คนแต่ว่าจะนานกว่าอาจจะนานกว่าตอน shake แค่นั้นเองนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมมีแก้วนะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องเลย น้ำมันจะข้นนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเขย่าไปเรื่อยๆ นะครับเพราะเดี๋ยวน้ำก็จะออกมาเองนะครับ อย่างนี้นะครับ ใช่แล้วนะครับเรียบร้อยครับน้ำประมาณนี้นะครับ ออกมาแต่ถ้าใครแบบทำแก้วใหญ่แบบดื่มหลายคนอะไรเงี้ยเพิ่มปริมาณได้เลยนะครับ ผมก็ใส่น้ำแข็งต่อไปอีกสักในนี้อีก2ก้อนนะครับ โย่นะครับได้แล้วนะครับหลังจากนั้นผมมี ingredient อีกหนึ่งตัวครับผมโซดาครับ top ไปนิดหนึ่งหน่อยนะครับเพื่อความ fizzy เพื่อความเป็น bubble ของมันนิดนึงนะครับเพิ่ม เข้าไปนะครับปั๊บหลังจากนั้นผมขออนุญาตที่จะ ใช้ตัวของมะม่วงในนี้เลย นะครับที่อยู่ตรงนี้เลยแต่งใส่ลงไปปุ๊บ นะครับแล้วก็นี่เลยที่ผมเก็บเด็ดไว้ เมื่อตะกี้นะครับยอดนะครับ ขยำนิดนึงนะครับแล้วก็ปัดลงไปเพื่ออโรมาตรงปากแก้วนะครับเสียบลงไปครับ ปุ๊บ ได้แล้วครับผม
Move some back.
เดี๋ยวเชิญคนดื่ม
ดูนะครับ นี่เรามีแขกนะครับผมให้เป็นคุณเจฟส์ครับผม who the one will be test our
สวัส ดีครับ สวัสดีนะครับ
จะเป็นหนูทดลองนะครับ เป็นหนูทดลอง
ขอบคุณมากครับ
This
You can try and tell
yeah, cheers.
how do you like it.
How's that?
Wow. ชื่นใจ
ชื่นใจนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วพี่พิมพ์มีคำมีตั้งแต่คอมบูชาหลาย flavor cider ก็มีหลาย flavor มากนะครับ ซึ่งเอามาปรับนำใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Apple Cider นะครับ ซึ่งถ้าบ้านใครมีก็ลองหาทำดูแต่ว่าของพี่พิมพ์เป็นแบบ homemade ซึ่งลองถ้าเกิดว่าอยากได้ก็ติดต่อพี่พิมพ์มาดูนะครับ How's that?
ขอบคุณมากครับ Thank you.
Can you take that one?
Thank you, brother. What's that?
เอาไปให้เจ๊เอาไปได้ไหม
Yes, you can.
Thank you, brother.
Yeah, sure. Anyway, so
Can I do it? <laughs>
yeah.
ไม่ได้ that's not here.
<laughs> โอเคนะครับแล้วแก้วต่อไปนะครับ เรามีแก้วต่อไปนะครับ ไม่หมด <laughs> นะครับ ยังไม่หมดมาแล้วตอนนี้เอาไว้คุ้ม ผมจะมีเครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งนะครับทำจากคอมบูชานะครับ ผมคอมบูชาตัวนี้เป็นรสชาติ original นะครับรสชาติ original ซึ่งจริงๆแล้วพี่พิมพ์มี flavor เยอะมากนะครับ ซึ่งตอนที่เราอยู่ที่ทำงานที่เก่าที่เก่ากัน ซึ่งพี่พิมพ์แกก็ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้แกเป็นเศรษฐีนีแล้วครับนะฮะซึ่งตอนนี้พี่พิมพ์เป็นเศรษฐีนีไปแล้วนะฮะโอเคเพราะแกก็เข้ามาแต่ว่าตอนนี้ก็คือตอนที่ทำอยู่ที่โน่นแกมีโอ้ flavor เยอะมากเราที่ทำกัน2คนนะครับคือ flavor จะเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมจะเอามาโชว์ทำให้ดูนะครับ เป็น flavor ของ original นะครับผมต้นตำรับนั่นเองนะครับโอเค ซึ่งตัวต่อไปผมจะมีเป็นเบอร์รี่วันนี้ ได้เบอร์รี่สดๆจากตลาดมาเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นบลูเบอรี่นะครับ แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตหั่นนิดหนึ่งนะครับไม่ได้หั่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตหั่นสตรอเบอรี่ไว้นิดนึงนะครับฟุ๊บแล้วกุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวแต่งโอเค โอเคนะครับ ซึ่งอย่างนี้ผมจะทำในแก้วให้ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วสามารถทำในแก้วได้นะครับ ไม่จำเป็น อันนี้เป็นแก้วไวน์ขนาดใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ แก้วไวน์ขนาดใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรใช้ได้ครับผมใช้สตรอเบอรี่นะครับปุ๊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 บหนึ่งลูกครึ่งนะครับ ลูกขนาดกลางนะครับ ไม่ต้อง แต่ถ้าเกิดว่าได้เป็นสีฉ่ำๆเลยจะดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครมีแบบช้ำๆอย่าทิ้งนะครับ อันนี้ทำได้ทำเครื่องดื่มได้นะครับโอเคหลังจากนั้นผมจะใช้บลูเบอรี่ด้วยนะครับโอเคผมจะใช้ประมาณบลูเบอรี่นะครับ5ลูกครับผมปุ๊บใส่ลงไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสากมันเมื่อกี้เลย
ขยับแก้ววางไว้นะ
อะไรนะได้ครับผมได้ ไม่เห็นใช่ไหมฮะ ถ้ามองไม่เห็นอะไรยังไงบอกด้วยนะครับผมบอกพี่พิมพ์นะเดี๋ยวพี่พิมพ์จะจัดการให้นะครับพี่พิมพ์พอดีอยู่หน้าจออยู่พอดีผมไม่ได้อยู่หน้าจอครับต้องขอโทษด้วย โอเคนะฮะหลังจากนั้นนะครับสากเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ผมล้างมาแล้วเรียบร้อยเช็ดเรียบร้อยด้วย บดลงไประวังอย่าให้กระทบปากแก้วนะครับมันจะแตกเพราะฉะนั้นเรา gentle บดลงไปอย่างนี้เลยครับ ครับบดหยาบๆครับไม่ต้องบดเยอะมากเราแค่ flavor นะครับพอเคี้ยวได้ด้วยนะครับ สามารถตักมาเคี้ยวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับ แรกๆก็จะดูไม่น่ากินเท่าไหร่ละครับแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งฮะเดี๋ยวดูกันตอนจบครับดูตอนจบ งานอย่างนี้ต้องดูตอนจบครับ
น้องตัวมีคนถามว่าใช้ frozen strawberry ได้ไหม
โอ้ได้ครับผมได้ครับถ้าใครมี frozen strawberry นะครับเอาไปตั้งละลายน้ำแข็งให้ก่อนนะครับแล้วก็เอามาทำได้เลยครับผม ถ้าใครมี frozen strawberry blueberry ใช้ได้หมดเลยครับ ครับเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้ เลมอนถ้าไม่มีเลมอนมะนาวบ้านเราใช้ได้ครับแต่บ้านพี่พิมพ์แกไม่มีมะนาวเขียวผมแปลกใจมากเลยนะแกมีมะนาวเหลือง ซึ่งดีมากเลยครับเพราะมะนาวเหลืองจะให้ flavor ที่ไม่ได้เปรี้ยวแบบ ขึ้นไปสูงมากแต่ถ้าเกิดว่าใครมีก็ใส่แค่นิดหน่อยก็พอนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ โอเคครับผมใช้ประมาณ ปุ๊บนิดเดียวครับผมปุ๊บนิดหนึ่งโอเคหลังจากนั้น ผมจะใช้ใบโหระพานะครับเด็ดไปเลย สัก 4-5 ใบนะครับ อันนี้ออกจะสไตล์แบบ healthy healthy นิดนึงนะฮะ ซึ่งเวผมก็คือผมจะบดที่ฝ่ามือนะครับแล้วก็ตบเอาอโรมากลิ่นมันออกมาเหมือนในบาร์ไหมล่ะ เหมือนในบาร์ปะล่ะโด นี่แหละครับผมทำอย่างนี้ทุกวันแล้วฮะอยู่ที่ทำงานฮะ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับผมจะใช้คอมบูชานะครับของพี่พิมพ์เทลงไปเลย ปึ๊บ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 ประมาณ 90 ml ครับ หลังจากนั้นผมจะใส่น้ำแข็งลงไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างช้อนนิดนึง เฮ้ นะครับ ก็ปึ๊บ น้ำแข็งใส่แก้วลงไปเลยครับ ครับนะครับ ปึ๊บครับ ปึ๊บครับอีกสักก้อนหนึ่งครับหลังจากนั้นนะครับเราจะคน อย่างนั้นเราจะคนนะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ผมขออนุญาตเติมโซดาแล้วเพื่อความซ่าสักนิดหน่อย เรียบร้อยครับ แล้วก็การแต่งแก้วของผมนะครับง่ายๆเลยครับไม่ยุ่งยากครับ มีอะไรใส่นั่นเลยครับเมื่อกี้นะครับ ปักลงไปนะครับอาจจะตัดนิดนึงก่อนนะเดี๋ยวจะยาวเกิน ตัดนิดนึง ดูครับการแต่งแก้วของบาร์นะฮะ จริงๆก็อาจจะทำสวยกว่านี้นะฮะขอโทษด้วย โอเคครับ สไตล์ชิคๆแบบผมนะครับ นี่เลยครับปึ๊บใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ โรยเลยเป็นเม็ดลงไปเลยนะครับผมแต่งด้วยลูกบลูเบอรี่ใส่ลงไปนิดหน่อยครับ เรียบร้อยครับ คอมบูชาม็อกเทลครับผม
ว้าว
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมให้แก้วนี้ผมจะให้พี่พิมพ์ลอง test ดูนะครับลองชิมดูอันนี้แต่เชื่อได้เลยว่า fruity นะครับ
คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ
เดี๋ยว <laughs> เป็นไงลองชิมดูก่อนนะพี่พิมพ์ว่าได้หรือเปล่านะฮะไอตัวนี้ผมยังไม่เคยทำนะครับผมเพิ่งคิดมาแล้วก็ลองคิดดูนะครับให้พี่พิมพ์ลองเป็นหนูทดลองคนแรกเลยวันนี้คนแรกเลยสูตรนี้คนแรกเลย
หอมอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือโจเสน่ห์ของโจอะค่ะคือเขาจะไม่ติดทฤษฎีเขาไม่ติดตำราเขาจะ
นะครับ
create อย่างโจพิมถามว่าโจจะทำอะไรยังไงบอกเอาเท่าที่พี่มีอะไรผมจะทำอันนั้นแหละอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โหนาง improvise ได้หมดเลยนะคะไม่รอช้าชิมเลย
ใช่ครับผมลองดูครับพี่พิมพ์นะฮะบอร์ดเอา flavor นะครับเราเอาบอร์ดเอา flavor เอาของรสชาติของผลไม้ที่มีอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วของพี่พิมพ์ผมลองชิมมาแล้วเมื่อกี้นะครับตัวของ นั่นจะเปรี้ยวนิดนึงซึ่งผมก็เลยต้องขออนุญาตที่จะใส่ตัวของ honey เพื่อที่จะตัดเปรี้ยวลงขึ้นมานะครับอันนี้แต่ก็ตัวนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่ honey นะครับตัวของคอมบูชาเพราะฉะนั้นเนี่ย flavor เอารสชาติความเปรี้ยวจากผลไม้ของสตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่พวกนี้ออกมานะครับ
โจมาทุกวันได้ไหม <laughs> อยากกินทุกวัน
ค่าตัวแพงนะครับ
<laughs> อยากกินทุกวันอยากให้คุณผู้ชมได้ลองชิมหรือไม่ก็ไปลองทำนะคะเดี๋ยวให้โจสรุปสูตรมาให้แล้วเดี๋ยวจะแปะเอามาให้
ได้ครับผม ใคร
อร่อยมากเลย
อยากได้ขอมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งสูตรให้พี่พิมพ์แล้วก็เดี๋ยวใครก็ direct message เข้าหาพี่พิมพ์ได้เลยใครอยากได้อะไร
ชื่นใจ
หรือว่ามีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะครับ
อืม
โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงผมขอยกเวทีนี้ให้พี่พิมพ์ต่อแล้วครับยังไงก็
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่พิมพ์ที่อุตส่าห์ชวนมา
<laughs> ขอบคุณน้องโจมากๆเลยเดี๋ยว
ยังไงก็เชิญมาได้ครับแต่ทุกวันคงไม่ไหว
<laughs> ไม่ใช่อยากกินทุกวันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากกินทุกวันเดี๋ยว ไปที่บาร์ได้ครับผมที่บาร์ผมมีเดี๋ยวที่บาร์ผมมีอยู่
<laughs> ได้ได้
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
โอเคขอบคุณค่ะน้องโจบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวถ้าเผื่อมีคำถามเดี๋ยวค่อยทิ้งเอาไว้เนาะเมื่อกี้มีคนถามแล้วก็ตอบให้ด้วยนะน้องแป้งก็ตอบให้น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์จะขออนุญาตไปหยิบคอมพิวเตอร์มาก่อนแล้วดูว่า <coughs> ใครมีคำถามอะไรก็จะได้ถามคุณโจได้นะคะแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค มาแล้ว โอเคเดี๋ยวดูก่อนขอสูตรคอมบูชาได้ค่ะคอมบูชานี้มีเยอะมากแต่คอมบูชาที่ทำวันนี้ก็คือเป็นรสชาติ original เลยนะคะก็ไม่ได้คือทำ F1 หรือ first fermentation ก็คือหมักด้วยใบชานะคะชาที่ใช้ตัวนี้ก็จะเป็นชาเขียวนะคะก็จะรสชาติอ่อนๆสีเขาก็จะอ่อนๆนะคะแต่ถ้าเป็นชาอัดสามสีเขาก็จะเข้มนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมาะที่จะเอาไปทำเป็น ม็อกเทลนะคะเดี๋ยวดูก่อน bye bye น้องแป้งมาได้รับสูตรแล้วไปแล้ว <laughs> ขอบคุณน้องแป้งมากๆเลยมีเมนู ginger beer ไหมวันนี้ไม่ได้เตรียมไว้ค่ะแต่ก็จริงๆอ่ะก็ทำได้นะคะเพราะว่าเราก็มีส่วนผสมไว้หมดแล้วโอเคขอบคุณที่ request มาเดี๋ยวไว้วันหลังให้จะเชิญน้องโจมาทำ ginger beer อีกนะคะตอนนี้เรามีอะไรอีกโอเคน้องแป้งตอบให้ด้วยนะคะเมื่อกี้เขาถามว่ามะม่วงในสูตรแรกเป็นแบบบดไหม
แบบบดเหมือนกันครับ
น้องโจเชิญแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ
ได้ครับ
เดี๋
มะม่วงเมื่อกี้นะครับผมใช้เป็นมะม่วงที่สุก
ยว เอาใหม่พอดี
ค่อนข้างสุกนะครับเป็นมะม่วงค่อนข้างสุกนะฮะซึ่งก็บดเหมือนกันครับก็บดเหมือนกันแต่ถ้าใครอยากใช้น้ำมะม่วงที่คืออยากมีน้ำมะม่วงอยู่ใช้น้ำมะม่วงแทนได้นะครับแทนได้แต่ว่าผมชอบใช้ของสดอย่างเงี้ยบดแล้วก็เอาไป quench คือใช้การ shake quench ให้มันเป็นน้ำกันเองครับ
อ่าโอเค
นะครับแล้วก็เราแล้วก็ใช้ตัวของ ตัวของตะแกรงกรองอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าพอดี
อืม
shaker ของผมมันมีตัวกรองอยู่แล้วโดยตัวมันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ
อ๋อ
skip พวกไอ้นั้นได้เลยนะครับ skip ไปได้เลยแค่บดในแก้วนะครับบดในแก้วบดบดบดไปแค่ใช้วิธีการคนให้นานที่สุดแค่นั้นเอง
อืม
เพื่อ quench เอาน้ำกับน้ำแข็งให้มันละลายเข้าไปหาตัวน้ำมะม่วงแค่นี้ตัวมะม่วงมันก็จะกลายเป็นน้ำแล้วครับก็จะได้
ค่ะ
flavor ของมะม่วงเข้ามานะครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะน้องโจเดี๋ยวมีคำถามอะไรอีก ก็หั่นเป็นเต๋าแล้วก็บดนะคะทุกคนก็คือบดเอาแค่ต้องการ เดี๋ยววันหลังให้คุณโจมาสอน ginger beer
อ๋อเราด้วยเหรอ ginger beer
มี
ทำมัน
request มา
<laughs> ใคร request มาครับเนี่ย
ไอ้น้องแป้ง
ว่าแล้วว่าใครคุณแป้งจะเป็นคนที่ชอบดื่ม ginger beer ผมเยอะที่สุดนะครับ ginger beer จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรียกว่า ginger beer เลยผมเรียกแค่ชื่อมัน ginger beer แต่ว่าการทำอะไรอาจจะไม่ได้เป็นเบียร์ไปเลยนะครับครับผมก็แค่เป็น
ใช่
ginger ผสมกับไอ้พวกนู้นไม่ได้มีแอลกอฮอล์อะไรเลยครับจริงๆแล้วแต่ว่าผมใช้ชอบใช้ชื่อคำว่าเบียร์มากกว่าแค่นั้นเอง
อ่า ถูกจริงๆในต่างประเทศเขาก็เรียก ginger beer แต่จริงๆไอ้ ginger beer ไม่มีแอลกอฮอล์
ครับผมที่ผมทำนะครับสูตรที่ผมทำที่ใช้โรงแรมไม่ได้มีแอลกอฮอล์อะไรเลยนะครับผมเนี่ย
อ่า ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าเราถือศีลห้าค่ะเราจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์เพื่อความมึนเมานะคะ
มี <laughs>
อันนี้เราก็จะเป็นม็อกเทลที่ดีต่อสุขภาพแต่ชื่อมันดันเป็น ginger beer แค่นั้นเอง
เพราะผมตั้งเองแหละเพราะผมรู้จะใช้ชื่ออะไรก็เลยใช้เป็นเบียร์ดีกว่าเพราะมันมีความ
โอเค
fizz มีความเป็นฟองเหมือนเบียร์แค่นั้นเองแต่ไม่มีแอลกอฮอล์แค่นั้นเองครับ
อ่า ได้ค่ะน้องโจขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับผมยินดีครับ
โอเค คือจะบอกว่าน้องโจเนี่ยด้วยความที่ตอนทำงานโรงแรมอะค่ะ เวลาแบบเขาเป็นคนทำงานเร็วไงคะเวลาเสิร์ฟที่โรงแรมเนี่ยมันจะทำช้าๆไม่ได้ <laughs> ทุกอย่างต้องแบบหนึ่งแก้วนี่ใช้เวลาแบบตอนแรกโจบอกว่าจะทำสองเมนูสองสูตรบอกผมทำ10 นาทีก็เสร็จแล้วบอกเฮ้ยจริงเหรอทำไมพี่พิมพ์ทำทีนึงพี่ทำแบบเป็นชั่วโมงเลยวะทำหมายถึงว่าถ้าค็อกเทลหรือว่าม็อกเทลพวกนี้ก็จะต้องแบบเตรียมเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะโจเขาจะแบบรู้ว่าใส่อะไรเท่าไหร่แล้วก็เขาก็พูดไปทำไปเป็นเพราะนี่เป็นงานที่เขาทำมาอยู่แล้ว20 กว่าปีเนาะ นี่ค่ะก็ถือว่าวันนี้ทุกคนก็ได้ประโยชน์จากการ เสียสละเวลาของน้องโจนะคะมาที่มาสอนเมนูต่างๆให้กับเรานะคะทีนี้จริงๆคุณโจเนี่ยจากประสบการณ์ 20 ปีเนาะเขาในอยู่ในแวดวงอาหารและเครื่องดื่มแต่เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องดื่มมากกว่าเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาจะเป็น mixologist นะคะเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเห็นอะไรก็ ประยุกต์ได้หมดเลยนะคะทีนี้ก็เลยแบบว่ามานั่งคุยกันมาตอนหัวค่ำว่าแบบเนี่ยถ้าเหตุการณ์มันดีขึ้นในอนาคตนะคะที่ฟาร์มของเราเนี่ยเราก็จะมีเวิร์กช็อปสอนทำเครื่องดื่มพวกดีท็อกซ์สอนทำเครื่องดื่มต่างๆม็อกเทลต่างๆเมนูที่มันทำให้เราดื่มแล้วสนุกสนานพิมพ์ดื่มคอมบูชามา6 ปีแล้วอะแต่รู้สึกว่าวันนี้มันอร่อยที่สุดเลย <laughs> เพราะโจทำให้กินมันอร่อยจริงๆนะเราก็ไม่เคยแบบ เราก็เห็นไหมพิมพ์ก็ทำง่ายๆก็กระเจี๊ยบเป็นประจำ <laughs> แล้วก็แบบอาจจะใส่ผลไม้ใส่ไปเลยไม่มีเวลาหรือว่าไม่มี creativity ที่จะแบบ มาทำอะไรที่มันสวยงามสร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะเราก็ขอบคุณโจมากเลยวันนี้เราก็ได้อีกหนึ่งสูตรนะคะที่เราจะไว้ทำเองเวลาที่เราแบบ อยากจะมีสีสันบันเทิงนะคะ โอเคขอบคุณมากๆค่ะทุกๆคน ขอมีอุ้ยมีตายมีแต่คนขอ ginger beer กันหมดเลยครับโจ <laughs> แต่จริงๆนะคะคุณโจเขามีของดีเยอะคุณโจมีของดีเยอะค่ะเพราะว่า พี่พิมพ์ตอนที่ทำงานนะคะออฟฟิศเราจะ ออฟฟิศพี่พิมพ์จะกลับว่าที่บาร์ของคุณโจจะติดกันนะคะเดินไปเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเรียนรู้จากน้องโจวันละนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะก็เลยทำให้เราก็ได้มีความรู้เหล่านี้นะคะไว้ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะเชิญน้องโจมาทำ ginger beer ให้ดูนะคะแล้วโจบอกเดี๋ยวโจบอกว่าคิดค่าตัวแพงนะคะก่อนน้องโจจะกลับบ้านวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เพราะน้องเห็นหน้าเขาแมนๆเข้มๆแบบนี้นะคะแต่เขาเป็นคนชอบผลไม้มากเลย <laughs> เดี๋ยวจะเอามะม่วงให้น้องโจเอากลับไปทานที่บ้านนะคะน้องโจมาบอกลาท่านผู้ชมก่อน แล้วก็ กลับบ้านได้ก็จะได้ <laughs> อันนี้คือน้องโจก็น่ารักมากค่ะด้วยความที่ตอนนี้น้องโจก็วันนี้ไม่ได้ทำงานนี่คือของขวัญ
อะไร อะไร ลูกเดียวก็เพียงพอแล้วพี่
มันคนละพัน
อ๋อจริงเหรอ
นะคะอันนี้คือพันนวลคำอันนี้คือพัน
อ่าอ่าอ่า
R2E2 นะคะและพันที่เมื่อกี้ที่เราใช้คือพันนวลคำนะคะมันก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบแต่ว่ามันหอมมากนะคะก็อันนี้เป็นค่าตัว
ได้ครับเดี๋ยววันหลังผมค่าตัวให้หนักเลยครับ
<laughs> ให้ค่าตัวขอบคุณน้องโจมากๆค่ะ
ยินดีครับผมยินดีครับอย่างนี้ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องพี่พิมพ์เยอะๆนะครับแกมี healthy way เยอะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเจอกันใหม่รอบหน้านะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะค่าตัวแพงกว่าเดิมโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ